สวัสดีครับ พนมมาศ เคเบิลเน็ตเวิร์กทีวี สาระดีทีวีของคนอุตรดิตถ์พบกับข่าวท้องถิ่น ศูนย์ป่าไม้จังหวัดอุตรดิตถ์มอบกล้าศักดิ์สยามิน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงครองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ที่ห้องประชุมศิลาอาสน์ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ นายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นประธานรับมอบต้นกล้าศักดิ์สยามินจากศูนย์ป่าไม้จังหวัดอุตรดิตถ์ โดยมีนายชาติระวีสัญจร เจ้าพนักงานป่าไม้ชำนาญการ เป็นผู้มอบเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงครองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทางศูนย์ป่าไม้จังหวัดร่วมกับสถานีเพาะพันธุ์กล้าไม้จังหวัดอุตรดิตถ์ได้แจกจ่ายกล้าไม้สัก ซึ่งเพาะพันธุ์จากเมล็ดสักสยามิน เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและสนองพระราชดำริในการอนุรักษ์และพัฒนาพันธุกรรมพืชของประเทศให้ยั่งยืน เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายต่อไปอีกทั้งไม้สักเป็นไม้มงคล พระราชทานประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วย ในวันนี้ได้มอบให้กับหัวหน้าส่วนราชการจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้น เพื่อนำไปปลูก สำหรับประชาชนที่สนใจ อยากจะนำไปปลูก สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ป่าไม้จังหวัดอุตรดิตถ์ ถนนแปดวา ตรงข้ามสระว่ายน้ำเทศบาลเมืองอุตรดิตถ์ ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ดังนั้นสักที่อยู่กอยู่บนม่อนที่ได้รับพระบรมราชานุญาตคือม่อนสยามินจึงได้รับการกล่าวขานให้ตามชื่อที่พระองค์ทรงมีพระบรมราชานุญาตคือสักสยามินค่ะ
เอากล้าศักดิ์สยามินมามอบให้กับส่วนราชการจำนวนเท่าไหร่
จำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบต้นค่ะ
เพื่อ
เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะ เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบเจ็ดรอบในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ค่ะ
แล้วประชาชนทั่วไปถ้าอยากได้
ค่ะ ประชาชนทั่วไปถ้าสนใจที่จะ ปลูกกล้าสักพระราชทานนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ป่าไม้จังหวัดอุตรดิตถ์และที่สถานีเพาะชำกล้าไม้จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ หก ห้า ค่ะ
ด้านมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์เปิดอบรมสัมมนาประวัติบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์พระยาพิชัยดาบหักเนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ครบ แปดสิบ ปี ที่ห้องประชุมพิชัยสัมมนาชั้นหนึ่งอาคารคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เลืองเดชวงศ์ล่าอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์เป็นประธานเปิดการอบรมสัมมนาประวัติบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์พระยาพิชัยดาบหักเนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ครบ แปดสิบ ปีโดยมีอาจารย์เอกพงศ์วรรณจักรผู้อำนวยการกองศิลปวัฒนธรรมสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ผู้ช่วยศาสตราจารย์หัสดินชวนะปรีชาอาจารย์ใหญ่สำนักดาบพิชัยรณยุทธอาจารย์วรพันธ์สุวรรณชื่นรองประธานอาสาสมัครท้องถิ่นในการดูแลรักษามรดกทางศิลปวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ดอกเตอร์สุภัฒการจีวาลักษณ์อาจารย์ประจำหลักสูตรสาขาวิชาภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์คุณสุธีใจหวังปศุสัตว์จังหวัดพิชัยพร้อมทั้งบุคลากรทางการศึกษาและนักศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คนเข้าร่วมประชุมสัมมนาในครั้งนี้ซึ่งในการจัดประชุมสัมมนาในวันนี้เนื่องในโอกาสมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ครบรอบ แปดสิบ ปีและเพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับประวัติพระยาพิชัยดาบหักรวมถึงให้ผู้เข้าร่วมเกิดความตระหนักถึงคุณค่าของมรดกทางวัฒนธรรมที่บรรพบุรุษสะสมไว้อีกทั้งเพื่อเชิดชูเกียรติประวัติของพระยาพิชัยดาบหักอีกด้วย
ว่าเราจะทำอย่างไรที่เราจะเทิดทูน ในความเป็นวีรบุรุษของท่านนะครับ ให้มันเหมาะสมกับสภาพปัจจุบัน นะครับเราคงมีหลายๆอย่าง เช่นมีรูปปั้น ของท่านอยู่หน้าศาลากลาง เรามีชมรมนะครับทั้งในส่วนของในจังหวัดอุตรดิตถ์และในส่วนของที่อำเภอพิชัยนะครับ
จังหวัดอุตรดิตถ์มอบเกียรติบัตรและเหรียญรางวัลให้กับนักกีฬาผู้สูงอายุตัวแทนจังหวัดอุตรดิตถ์ที่เดินทางไปแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุสเลนเกมที่จังหวัดสุรินทร์ ที่ห้องประชุมศิลาอาสน์ชั้นห้าศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์นายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานมอบเกียรติบัตรและเหรียญรางวัลให้กับนักกีฬาผู้สูงอายุตัวแทนจังหวัดอุตรดิตถ์ที่เดินทางไปแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยครั้งที่สิบสเลนเกมที่จังหวัดสุรินทร์โดยมีนายพิษณุนาคเสน่ห์ผู้อำนวยการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยนักกีฬาผู้สูงอายุที่เดินทางไปแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยครั้งที่สิบสเลนเกมที่จังหวัดสุรินทร์ซึ่งนักกีฬาผู้สูงอายุสามารถคว้าเหรียญทองแปดเหรียญได้แก่กีฬาห้าเหรียญวูดบอลสองเหรียญแบดมินตันหนึ่งเหรียญเหรียญเงินสี่เหรียญได้แก่กีฬาสองเหรียญลีลาศหนึ่งเหรียญวูดบอลหนึ่งเหรียญเหรียญทองแดงสามเหรียญได้แก่กีฬาประเภทกีฬารวมสิบห้าเหรียญรางวัลได้ลำดับที่สามของประเทศผลงานในครั้งนี้เป็นที่พอใจของทุกฝ่ายทั้งตัวนักกีฬาเองและท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดรวมทั้งโค้ชผู้ฝึกสอนต่างทุ่มเทในการสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดอุตรดิตถ์ในปีหน้าจังหวัดอุดรธานีจะเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยครั้งที่สิบเอ็ดที่จังหวัดอุดรธานี
คุณผู้ชมครับ เจ็ด สิงหาคมนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะครับ มาพูดถึงแนะนำขั้นตอนครับ มี ห้า ขั้นตอนในการลงเสียงประชามติกันนะครับ ขั้นตอนแรกคือการตรวจสอบรายชื่อครับ ที่ประกาศไว้หน้าหน่วยออกเสียงนะครับ สอง ถือบัตรประจำตัวประชาชนครับ มาแสดงต่อทางคณะกรรมการนะครับ ประจำหน่วยออกเสียงนั่นเอง สาม ครับ รับบัตรออกเสียงลงลายมือชื่อนะครับ ในบัญชีรายชื่อ และก็ต้นขั้วในการออกเสียง พร้อมรับบัตรออกเสียงหนึ่งบัตรนะครับ สี่ ครับ ทำเครื่องหมายกากบาทครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบได้ ก็กากบาทลงไปที่ท่านเลือกนั่นเองนะครับ และ ห้า ครับ เมื่อทำเครื่องหมายเสร็จแล้ว พับให้เรียบร้อย และหย่อนบัตรนะครับ ลงในหีบนะ ด้วยตนเองนั่นเองนะครับ ชัชวาลนวลแบนบรรณาธิการข่าวณัฐวัฒน์ราชประสิทธิ์ภาพข่าว โกเมศช่วยบุญ รายงาน สวัสดีครับ
ทำไมนักการเมืองบางคนไม่ค่อยชอบร่างรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ เพราะนักการเมืองที่มาต้องไม่เคยทุจริต ต้องไม่เคยถูกไล่ออกจากหน่วยงานรัฐเพราะทุจริต ต้องไม่เคยทำผิดคดีร้ายแรง แถมถ้าเข้ามาแล้ว ถ้าทุจริตใช้อำนาจโดยไม่ชอบ ฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรง ก็จะถูกเอาออก และไม่สามารถจะมาเป็นนักการเมืองได้อีกเลย ร่างรัฐธรรมนูญเพื่อประเทศไทย แบบนี้คนเลวๆคงไม่ชอบสินะ